สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแกงหมูเทโพกันนะคะ เดี๋ยวขูดมะพร้าวแป๊บนึงนะคะ มะพร้าวก็เป็นมะพร้าวในสวนนะคะ หาได้ง่ายๆในสวนของเราเอง ขยันปลูกเราจะมีกินทุกๆอย่างนะคะ เมื่อก่อนนี้บ้านไร่วังพยอม ย้ายมาอยู่ที่บ้านไร่ใหม่ๆนะคะ ปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกนั่น ใครๆก็บอกว่าบ้านไร่วังพยอมนี่บ้า เขาทำไร่อ้อยกัน นี่มาปลูกต้นไม้ใบไร่ ปลูกมะพร้าว ปลูกสารพัดที่จะปลูก ที่เรามีกินโดยที่เราไม่ต้องซื้อไม่ต้องจ่ายเงินนะคะ เมื่อมาถึงตอนนี้เราก็มีกินแล้วนะคะ อันนี้ก็จะขูดปากกระต่าย ฟันกระต่ายจะแทะกะลาไปด้วยเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ดำนิดดำหน่อยก็ไม่เป็นไร เราทำกินเองเราไม่ได้ทำขายนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นกะลามะพร้าว กะลามะพร้าวนี่มีสรรพคุณทางสมุนไพรด้วยนะคะ ใครอยากรู้ว่ามีสรรพคุณอะไรไปค้นหาได้เลยนะคะ อันนี้ก็ใส่แค่ลูกเดียวนะคะ ขี้เกียจขูดเยอะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกหนักเลย ตกเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ เพิ่งจะหยุด ตอนนี้เราก็คั้นมะพร้าวเสร็จแล้วนะคะ นี่คือน้ำกะทินะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งไฟแกงกันนะคะ ตอนนี้กะทิก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ จะไม่ให้กะทิเดือดเป็นแตกมันนะคะ เพราะว่าไม่ชอบกินนะคะ เราก็จะใส่ผักบุ้งเลยนะคะ ผักบุ้งนี้จะเป็นผักบุ้งนาหรือว่าผักบุ้งแก้วก็ได้นะคะ วันนี้พอดีเลยผักบุ้งนาไม่ได้กลับไปที่บ้านที่อ่างทองนะคะ ก็เลยซื้อผักบุ้งแก้วที่ตลาดมา ผักบุ้งแก้วหรือว่าผักบุ้งนาที่ยอดใหญ่ๆนะคะ แกงคั่วส้มหรือว่าแกงหมูเทโพจะอร่อยมากนะคะสำหรับชิ้นจะใช้ทุบนะคะ ใช้ตบนะคะ ใช้มือตบโป๊ะโป๊ะนะคะ เขาจะกรอบมาก จะอร่อยมากนะคะ อันนี้เราก็จะต้มในน้ำกะทิก่อนนะคะ น้ำกะทิก็จะซึมเข้าไปใน ผักบุ้งทำให้ผักบุ้งนี้ เนื้อหวานนะคะ เราก็ปิดไว้ก่อน เราจะปิดฝาให้เดือดสักประมาณ10 นาทีแล้วเราถึงจะใส่เครื่องแกงนะคะ เมื่อกะทิเริ่มเดือดอีกครั้งนะคะ เราก็จะใส่หมูลงไปนะคะเป็นหมู3ชั้นนะคะ เพื่อให้ ได้ ดูดซึมน้ำกะทิเข้าไปในเนื้อนะคะ แล้วเราก็จะใส่ น้ำปลาร้านะคะ นี่ใส่ไป1สารพีเลยนะคะ แล้วเราก็จะเคี่ยวต่อไปอีก สัก แป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อน้ำเดือด น้ำกะทิเดือดนะคะ ผักบุ้งเราก็สุกแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำพริกแกงลงไปนะคะแต่ถ้าตามงานแกงตามงานหรือว่าแกงเลี้ยงแขกนะคะก็ให้ผัดน้ำพริกก่อนนะคะเพื่อ แกงนี้จะได้ มีน้ำมันขึ้นเป็นเงาเงาวาวาวสีแดงสดนะคะอย่างนั้นเขาจะเรียกว่าคนแกงเป็นนะคะก็คือแกงตามงานนะคะ แต่สำหรับบ้านไร่วังพยอมนั้นจะไม่กินน้ำมันแบบนั้นนะคะก็เลย จะใช้แกงตรงนี้นะคะจะไม่ผัดพริกนะคะ ถ้าผัดพริกน้ำมันก็จะเฟิร์มขึ้นมานะคะ แต่ก็จะมีกลิ่นหอม ตอนนี้เราก็เคี่ยวมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ ผักบุ้งก็เริ่มนิ่มแล้วนะคะต้องให้ เกือบเละเลยนะคะถึงจะอร่อยนะคะแกงคั่วส้ม อันนี้ก็จะใส่ มะขามเปียกนะคะ แกงคั่วส้มหรือว่าแกงหมูเทโพ ก็จะ คล้ายกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะนี่น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ไป2ช้อน หรือถ้าใครชอบรสไหนเติมได้อย่างสบายเลยนะคะ แต่ถ้าแกงขายตามตลาดรู้สึกว่า รสชาติจะหวาน หวานมากไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเพื่อนเคยซื้อเอามานะคะ อันนี้เราก็ใส่ใบมะกรูดฉีกนะคะ นี่ ฉีกกันสดๆร้อนๆเก็บมาสดๆร้อนๆเหมือนกันนะคะ นี่ หอมฉุยเชียวแกงนี้ก็แกงคล้ายๆกันกับแกงบอนหวานนะคะ พอบาลังพยอมแกงบอนหวานหรือว่า แกงคั่วส้มแกงหมูเทโพนี่ก็จะใช้กะทิเหมือนกันนะคะ บางคนเขาแกงบอนเขาแกงส้มนะคะ นี่เราก็ใส่ไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะชิมนิดนึงว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อชิมแล้วรสชาติก็ ต้อง ใส่เปรี้ยวลงไปอีกนิดนึงนะคะ ส่วนน้ำปลาร้าที่เราใส่ไปนี้เมื่อกี้นี้เค็มไม่มากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เกลือแกง ลงไปอีกหนึ่งหยิบมือนะคะ เพราะว่าลายพยอมไม่กินเค็มมากนะคะ นี่ ได้กลิ่นหอมๆโชยมาเลยนะคะ เดี๋ยวปิดฝาให้เดือดอีกแป๊บหนึ่งเราก็จะยกลงตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แกงหมูเทโพของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ฟันกำลังกรุ่นๆเลยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ